เปิด 4 อาชีพ พรุ่งนี้เงินเข้า 5,000 บาทแน่นอนนะครับสำหรับในล็อตที่ 3 นี้ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านทุกคนเลยนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดวันนี้ 15 เมษายน 2563 นะครับทางกระทรวงการคลังก็ได้เปิด 4 อาชีพนะครับที่เงินจะเข้าแน่นอนนะครับในล็อตที่ 3 นี้นะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังกันว่าจะมีอาชีพอะไรบ้างนะครับหลังจากที่ท่านลวรณแสงสนิทนะครับ ได้แจ้งกับนักข่าวต่างๆนะครับว่าเมื่อมีการนะครับเรียกร้องทวงถามนะครับสิทธิ์นะครับที่พ่อพี่แม่ป้านะครับได้ลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยนะครับแล้ว AI เนี่ยนะครับมีการตรวจสอบนะครับและข้อมูลออกมาไม่เป็นตรงตามความเป็นจริงนะครับนี่นะครับก็เลยมีการเปิดนะครับให้ลงทะเบียนในรอบที่2เขาเรียกว่าลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์นะครับตรงนี้ก็แจ้งความคืบหน้าเข้ามานะครับสำหรับในเรื่องของกระทรวงการคลังนะครับตรงนี้นะครับก็ยังมีการโอนเงินเข้ามาโดยตลอดทุกวันอย่างแน่นอนนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ในล็อตนี้นะครับล็อตที่3เนี่ยนะครับก็จะไปได้ในล็อตที่4ก็คือล็อตต่อไปนั่นเองนะครับก็ฝากพ่อพี่แม่ป้าลุ้นกันนะครับตรงนี้นะครับว่าใครที่อยู่ในสถานะไหนนะครับก็ คอยเช็คคอยตรวจกันอยู่ในทุกๆวันนะครับไม่ต้องตรวจเช็คทุกชั่วโมงก็เป็นได้ตรวจเช็ควันละครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับก็พาไปดูกันเลยนะครับต้องขอเท้าความไปนิดหนึ่งนะครับว่าในเรื่องของการที่จะได้รับเงินนะครับเยียวยาตามมาตรการนี้นะครับ ที่ว่าจะได้รับสิทธิ์เนี่ย 5,000 บาทถึง 3 เดือนเนี่ยนะครับ ก็จำกัดคนไว้ที่ 8 ล้านคนนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับก็ได้บอกไว้ว่า 9 ล้านนะครับก็ตัดไปตัดมานะครับก็เหลือเพียงแค่ 8 ล้านคนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่าในงวดแรกเนี่ยนะครับล็อตแรก ได้กันไปแล้วในช่วงวันที่ 8 ถึงวันที่ 10 นะครับก็คือ 8 9 10 นะครับและล็อตที่ 3 และเนี่ยนะครับล็อตที่2เนี่ยก็ได้ไปแล้วนะครับ1ล็อตนะครับก็คือวันที่ 13 และ 14 นะครับและล่าสุดวันนี้ก็คือล็อตที่3เนี่ยนะครับมีความคืบหน้าเป็นอย่างมากนะครับเพราะมีจำนวนผู้ที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าสถิติที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับอาชีพที่มีจำนวนมากที่สุดนะครับก็คืออาชีพรับจ้างทั่วไปนะครับตัวเลขอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะครับเพราะในตอนนั้นยอดผู้ลงทะเบียนเนี่ยแค่24ล้านนะครับซึ่งตอนนี้เพิ่มเป็น27ล้านคนแล้วนะครับก็ตัวเลขอาจจะมีการเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับแต่ยอดผู้ที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยนะครับจะใช้เป็นเกณฑ์ในการแจ้งให้พ่อพี่แม่ป้ารับทราบว่าในล็อตที่3เนี่ยวันที่15 16 17เนี่ย800,000 คนเนี่ยจะมีอาชีพอะไรกันบ้างกี่คนจำนวนนะครับเท่าไหร่นะครับ ถัดไปก็เป็นอาชีพค้าขายนะครับแล้วก็แม่ค้าออนไลน์นี่ตัดทิ้งไปได้เลยนะครับก็เหลือเพียงแค่ มีนายจ้างนะครับแล้วก็ขับรถรับจ้าง แล้วก็ขายลอตเตอรี่มัคคุเทศก์แล้วก็อาชีพอื่นๆนะครับเดี๋ยวตรงนี้จะพาไปดูกันเลยนะครับว่าในล็อตที่3เนี่ยนะครับจะโอนให้วันที่15 16 17เนี่ยนะครับ สรุปจำนวนตัวเลขทั้งหมดเนี่ยนะครับ3วันเนี่ยนะครับก็จะมีการโอนเงินให้จำนวน 800,000 รายนะครับก็ถือว่าเป็นการทำงานที่รวดเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับจากที่ หลายคนนะครับได้บุกเข้าไปที่กระทรวงการคลังนะครับเพื่อไปเรียกร้องทวงถามสิทธิ์ต่างๆนะครับนี่นะครับ ซึ่งแค่วันเดียวเท่านั้นผ่านไปไม่ถึง24ชั่วโมงก็มีการโอนเงินเข้ามาให้ในวันที่15เนี่ยนะครับในช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมานะครับหลายท่านก็ได้รับเงินกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาชีพแรกกันเลยนะครับอาชีพแรกที่จะได้รับสูงสุดเลยนะครับก็คืออาชีพค้าขายนะครับ ได้รับการโอนเงินเข้าในบัญชีทั้งสิ้นเนี่ย 300,000 รายนะครับใครที่ รู้ตัวว่าตนเองเนี่ยได้ลงทะเบียนไว้ว่าเป็นอาชีพค้าขายเนี่ยครับก็เตรียมตัวรับเงินนะครับถ้าอยู่ใน 300,000 รายตรงนี้นายเอกก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับว่าสถานะเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรนะครับ พูดคุยกันได้นะครับพวกเราคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับ สำหรับอาชีพที่2นะครับมาเป็นลำดับที่2นะครับก็คืออาชีพรับจ้างนะครับรับจ้างก็อาจจะไม่มีนายจ้างนะครับอาชีพรับจ้างเนี่ยจะเป็นอาชีพที่ไม่มีนายจ้างก็รับจ้างรายวันอะไรต่างๆนะครับตรงนี้อีก 200,000 รายนะครับอาชีพรับจ้างก็ได้เยอะเหมือนกันนะครับได้ถึง 200,000 รายนะครับถัดไปก็เป็นอาชีพลูกจ้างนะครับก็คือท่านเนี่ยมีนายจ้างนะครับแล้วอาจจะถูกปิดกิจการนะครับถูกเลิกจ้างอะไรต่างๆนะครับ คนกลุ่มนี้นะครับปกตินี่เป็นแรงงานที่ เขาเรียกเป็นแรงงานชั้นดีนะครับอยู่ในระบบนะครับการจ้างงานต่างๆนะครับและทีนี้อาจจะถูกเลิกกิจการต่างๆได้รับผลกระทบโดยตรง ได้รับไปถึง 200,000 รายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ งวดที่3ล็อตที่3นี้นะครับถ้าใครที่ไม่ได้วันที่15ก็จะไปได้วันที่16ถ้าใครไม่ได้วันที่16ก็จะไปได้วันที่17อย่างแน่นอนนะครับสุดท้ายนะครับอาชีพที่4นะครับก็คืออาชีพขับรถรับจ้างนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นวินมอเตอร์ไซค์นะครับไม่ว่าจะเป็น คุณพี่แท็กซี่ต่างๆนะครับขับรถรับจ้างเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าทะเบียนนะครับ ขับรถ นะครับทะเบียนใบขับขี่สาธารณะนะครับตรงนี้ก็มีการตรวจสอบที่ง่ายนะครับตรวจสอบกับกรมขนส่งทางบกได้เลยก็จะโอนไปให้อีก 100,000 รายรวมทั้งสิ้นเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณ 800,000 รายนะครับตัวเลขตรงนี้เป็นเพียงประมาณการเท่านั้นอาจจะมีค่าการเปลี่ยนแปลง มากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็เป็นได้นะครับตรงนี้นะครับก็ตัวเลขมันคลาดเคลื่อนได้นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ตรงนี้ตามนี้เป๊ะนะครับก็อาจจะ นิดๆหน่อยๆขาดขาดเกินเกินนะครับนี่นะครับก็นำมาแจ้งให้ทราบกันนะครับโดยทั่วไปเลยนะครับสำหรับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่อง ใหม่ล่าสุดเลยนะครับในวันที่ 20 นะครับก็จะมีการเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์นะครับสำหรับผู้ที่โดนตัดสิทธิ์ไปนะครับได้รับ SMS ได้รับข้อความสถานะว่าไม่ได้รับสิทธิ์นะครับตรงนี้นะครับก็มีแจ้งมานะครับ ว่าวิธีการ อุทธรณ์นะครับทำแบบออนไลน์เท่านั้นนะครับโดยการ มีการเพิ่มปุ่มนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันนะครับแล้วก็ให้ผู้ที่เสียสิทธิ์เนี่ยนะครับกดปุ่ม เพื่อยื่นคำร้องนะครับอุทธรณ์ขอรับ 5,000 นะครับ 2. กรณีถูกระบุเป็นเกษตรกรแต่มีอาชีพอื่นอาทิเช่นแท็กซี่ ให้แจ้งข้อเท็จจริงและหลักฐานนะครับคือใบขับขี่และหลักฐานอื่นๆนะครับตรงนี้ให้พี่น้องแท็กซี่นะครับเตรียมไว้ด้วยนะครับ 3นะครับหากกรอกข้อมูลแล้วระบบยังหาตัวตนผู้ลงทะเบียนไม่พบ จะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบยืนยันข้อมูล หากเป็นผู้เดือดร้อนจริงจะได้รับเงินเยียวยาอย่างแน่นอนนะครับก็จะมีการตรวจสอบโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับนี่นะครับหลักฐานอะไรต่างๆก็ขอให้เตรียมให้พร้อมนะครับตรงนี้สำหรับเรื่องของวันที่ 20 นะครับก็จะมีการเพิ่มปุ่มนะครับยื่นคำร้องนะครับเรียกว่าปุ่ม ขอตรวจสอบสิทธิ์นะครับตรงนี้นะครับก็ขอแจ้งกับพ่อพี่แม่ป้าเอาไว้นะครับนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลนะครับในวันนี้วันที่ 15 เมษายนนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถโทรไปที่ call center ของธนาคารกรุงไทยได้นะครับที่เบอร์ 02 111 1144 นะครับ 02 111 1144 นะครับอันนี้เป็น call center ของกรุงไทยนะครับ สามารถโทรไปสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปนะครับ ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกคนเลยนะครับ มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอบอกพ่อพี่แม่ป้าไว้ว่า ฟ้าหลังฝนยังมีดีเสมอนะครับ เช้าวันใหม่ สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านทุกคนไว้ณที่นี้เลยนะครับทำอะไรให้มีสติกันไว้นะครับ ในช่วงนี้ขอให้ผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ทุกคนทุกท่านนะครับ คนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับ มีเรื่องเดือดร้อนอะไรถ้าไม่ไหวจริงๆนะครับ ปรึกษาพูดคุยนะครับ กับคนที่อยู่ใกล้เคียงท่านนะครับ จะเป็นการดีที่สุดนะครับ นี่นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้จริงๆนะครับสำหรับหลายคนหลายท่านนะครับ ที่กำลังท้อแท้หมดหวังนะครับ ล้มได้ก็ต้องลุกได้นะครับ สู้ต่อไปนะครับ ทุกคนครับสำหรับวันนี้นายเอกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ